สวัสดีท่านผู้ชม ทีมงานเราก็ตัดไวเมดไปปู ทางนี้ก็แกะแบบแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยววันนี้ผมก็สีติดตั้งบัวด้านด้านนี้ต่อ แล้วก็ทาสีเลยพี่น้องเอ้ยโมจิกับอะไรวอนกับ <laughs> เอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะพังก่อนนะลูก เดี๋ยวเอาไว้ตอนเย็น เออกองกองไว้ตรงนั้นก่อนเออตอนเย็นให้พ่อหนูประกอบให้ เออ ถ้าพ่อหนูประกอบไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงนายจะหาเวลาสักชั่วโมงหนึ่งมาประกอบ <laughs> เอาละทีมงานเราก็ได้ ทีมงานอนอัวกันช่าง เออ
เดี๋ยว
ทีมงานมือหนึ่ง
ได้ขอ
ว้าอันนี้นะท่านทีมงานมือหนึ่ง มือหนึ่งระดับแรก
พันร้อย พันร้อยมีเป็นเขารับเลยคนงานก็
อืม
อีกกันหมดแล้วคนงานสะพานลอย
ทีมงานมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งเป็นไดใส่งานบ่ได้
ได้บ่แห้ง
ได้อยู่แต่บ่แห้ง
อืม
เอาเอาซะนะ
อำไพคงสี่ไง
นี่ขนาดอยู่แล้วยอม
อืม เอาละทีมงาน
ทีนี้มีแต่ยอดอะน้ำเท่าไหร่
เทปูนมื้อนี้แล้ว อืม คันบ่แล้วก็ต้องแล้ว
เลือกคนเดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ เอาน้ำหยอดหน่อยเด้อ เป็นตาหักลงแถวบัญญามันถึกน้ำ
หัว
เออ เอาน้ำใส่หลายๆเนี่ย ไปหยอดน้ำเนี่ย
น้ำสีนี่นะ
เออ <coughs> ปลายมีดตัวน้อยๆมันนี่ก็ม้วนเอาไว้เด้อคุณพ่อเด้อ เอาไว้เฮ็ดเสาหัวเสาหยัง บัดแล้วเพื่อสิรอเสาหัวอืม ผสมปูนวันที่สองพี่น้องเอ้ยเทฟุตบาทรอบบ้าน ฟุตบาทด้านนี้นี่โอเคแล้ว ได้การแล้ว อืมเดี๋ยวสิตั้งกระบะอยู่ใส เออ แจ๋วหดน้ำซะก่อน พรมน้ำซะก่อน อืม ตอนนี้ไวเมดพร้อมแบบห้องโอเคแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหดเปียกๆหน่อยนะ อะไรจะกินยาเหรอ มันเป็นอะไรไม่สบายเหรอ โอ้ จิไม่สบายปวดหัวตัวร้อนไหม ตัวไม่ร้อนแต่ว่าปวดหัวเหรอ อ๋อปวดหัว
เมื่อคืนก็คือตัว
เมื่อคืนตัวร้อนแล้วทำไงอ่ะ พ่อเช็ดตัวให้เหรอ พ่อไม่ได้เช็ดตัวให้หนูอดทนเอา โอ้
ขี้มูก
ขี้มูกตัน ไม่ต้องอาบนะน้ำเย็นนะ เดี๋ยวไม่สบายนะ พญาวุฒิกะหดน้ำพี่น้องเอ้ย
นั่นมาลักอีหยังจะแล้วนะ ฮะ ลักกระปุ้นบ่ลักกระปุ้นใครล่ะ
ไม่คิดเปลี่ยนเสื้อแขนยาวใหม่ลูก เออ มันจังหลายตัว
ลักก็ลักรางวัลที่หนึ่งมาให้แน่ว่าหมาก็ได้ จะได้ติดซอยเลี้ยงไอ้แคนเลย
บอกคุณบอก
สามแสน
หมามานอนแล้วพี่น้องเอ้ยฟุตบาทเฮา
กินกาแฟบ้าง น้ำฮ้อนนี่
อืม โมจิก็ตามพ่อให้พ่อหายาให้กินไม่สบาย เออเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย ปวดหัวตัวร้อน
มามาพี่ปะ
อ่ะเดี๋ยวจะเริ่มลุยงานเหมือนกันผมก็ได้ วันนี้น่าจะตกแต่งไปเรื่อยๆนะท่านตกแต่ง ตกแต่งเสร็จแล้วค่อยเดินไฟ นะครับ ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ